สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเบียร์ Ford ปังปุริเย่นะครับวันนี้นะครับจะพามาชมเป็นชุดแต่งหน้าเหล็กรอบคันเลยนะครับผมแบรนด์ TWI นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว XLT Next Gen ของเรานะครับผมเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซล 170 แรงม้าแรงบิดถึง 405 นิวตันเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับผมอย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาชมชุดแต่งรอบคันแล้วก็อะไรที่ติดมากับตัวรถนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ด้านหน้าก่อนนะครับผมเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับผม ใส่ฟอนต์ Ford แบบนี้นะครับ3มิติแล้วก็ทำสีดำตัดสีขาวนะครับผมให้เข้ากับตัวรถนะแล้วก็ ไฟ LED bar นะครับผมข้างบนเนี่ยเป็น LED bar สามารถเลือกสีได้นะครับสีส้มหรือสีขาวก็เลือกได้ตามความชอบนะครับผม แล้วก็จะเห็นนะครับเป็นช่องระบายของกระจังหน้าเนี่ยเวลาเราขับสวนกับลมนะครับผมลมก็เข้าไปในห้องเครื่องก็จะสามารถระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ด้วยนะครับผม ถัดมาที่ไฟหน้านะครับตัวนี้มีคนถามมาเยอะนะครับว่าเรายังใช้ไฟฮาโลเจนหรือเปล่าตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเราใช้ไฟ LED reflector นะครับมีไฟเลี้ยวในโคมนะครับแล้วก็ไฟ daylight C-clamp ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ก็ได้ DNA ของตัวอเมริกานะครับมาใช้ในบ้านเรานะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานร่วมกับปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยนะครับผม ไฟ C-clamp วิ่งกลางวัน daylight เนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับผม เวลาขับรถสวนทางกันนะครับหรือว่าทัศนวิสัยไม่ดีเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นชุดหน้าเหล็กของ TWI นะครับผมตรงตำแหน่งไฟตัดหมอกเนี่ยแล้วก็ใส่เป็นไฟ double light ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีห่วงลากจูงแบบนี้นะครับพร้อมกับแผ่นกันกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นเหล็กแท้เลยนะครับผมแข็งแรงมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราติดตั้งซุ้มล้อเป็นขนาด 5.5 นิ้วนะครับอันนี้เป็นคิ้วเรียบนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะจะเอาแบบเรียบหรือมีหมุดก็ได้นะครับผมตัวนี้เราไม่ได้เจาะรถนะครับติดตั้งกาว 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับผมเพิ่มความเหนียวแน่นของชิ้นงานนะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้เราเปลี่ยน ล้อนะครับขนาดเดิมของเราเนี่ยเป็นขอบ 17 เราเปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะครับผมใส่เป็นลาย American Warrior นะครับอันนี้ offset ลึก 18 นะครับผมล้อมันลึกเข้าไป 18 มิลนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจะล้นออกมาเสมอซุ้มที่เราติดตั้งเลยนะครับผมตัวนี้รัดด้วยยางนันกังนะครับเป็นยาง RT นะ เป็นไซส์ 265/50 R20 นะครับผม ตัวนี้ถ้าพอเปลี่ยนเป็นชุดเหล็กเนี่ยผมว่าใส่ยางใหญ่เป็นยาง 33 หรือว่ายกขึ้นอีก 2 นิ้วเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างนะครับตัวนี้กระจกหูช้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผมตัวนี้ 2022 ของเรานะครับผมจะมีระบบเวลาล็อกรถนะครับผมปรับพับเก็บกระจกแบบอัตโนมัติแล้วนะครับเราไม่ต้องติดตั้งตัว delay เพิ่มแล้วนะ แล้วก็บันไดข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ TWI นะครับผมตัวนี้เป็นทรงนินจานะครับผมมันจะมีทั้งประตูหน้าและประตูท้ายนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามและก็ดูออฟโรดนะครับผม 2022 เราเป็นกุญแจ smart key แล้วนะครับผมแล้วก็ ข้างใน ห้องโดยสารเนี่ยเป็นปุ่มกดสตาร์ทด้วยนะครับ ด้านหลังของเรานะครับผมตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Dragon นะครับตัวนี้ก็เป็น roll bar เหล็กของ TWI สามารถใช้รัดของได้นะครับใช้งานได้จริงนะมีไฟเบรกให้ด้วยนะครับดวงที่3แล้วก็มีไฟเบรกของฝากระบะท้ายแล้วด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยจากรถด้านหลังด้วย ซุ้มล้อด้านหลังนะครับแล้วก็แม็กยางขอบ20ตัวนี้นะครับฟอร์ดเรา ออกแบบช่วงล่างใหม่นะครับผมเราวางชุดโช้คอยู่นอกคัสซีนะครับผมทำให้มิติรถเราเนี่ยใหญ่ขึ้นฝั่งละ5เซนติเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาฐานล้อเราใหญ่เนี่ยทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับผมแล้วก็โช้คของเรานะครับเป็นโช้ควางสลับกันด้วยนะครับเป็นโช้คไขว้นะเวลาเลี้ยวโค้งหรือเข้าโค้งเนี่ยก็จะรู้สึกหนึบกระชับนะครับผมแล้วก็มันทำได้ดีตั้งแต่ตัวรุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เราใช้โช้คตั้งแต่ตัวรุ่นเก่าแล้วนะครับผม สติกเกอร์ Next Gen นะครับผมสามารถเลือกแบบได้นะครับว่าต้องการสติกเกอร์แบบไหนนะครับผม มีบันไดท้ายนะครับสำหรับขึ้นด้านข้างก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เวลาเปิดฝากระบะท้ายหรือว่ามีของ turn มาถึงด้านหลังนะครับไม่สามารถขึ้นจากข้างหลังได้ก็ขึ้นจากตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมาที่กันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายของ TWI เหมือนกันนะครับผมตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะครับคุณลูกค้าชอบสีแบบไหนก็เลือกได้นะครับผมสมมุติว่าตัวสีตัวรถเนี่ยเป็นสีดำก็ทำเป็นสีดำทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดก็ได้นะครับอันนี้ TWI เขาแจ้งผมมานะว่าอยากทำสีแบบไหนก็ได้นะครับผม เวลาถอยเนี่ยมีไฟ LED ด้วยนะครับผมจะเป็นไฟถอยให้ด้วยนะมีห่วงลากจูงนะครับผมแบบนี้เลยนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเวลาลากจูงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวของตัวรถนะครับที่ยึดกับคัสซีนะเพราะว่ามันใช้งานได้จริงอันนี้อาจจะ ต้องดึงให้มันตึงหน่อยนะครับผม มีไฟส่องป้ายทะเบียนนี้ครบเลยนะครับผมตัวนี้ก็สวยนะถ้าผมคิดว่านะถ้าเป็นสีดำล้วนเนี่ยจะออกแบบมาให้มันดูดุดันแล้วก็แข็งแรงนะครับผมฝาท้ายเราก็ได้ DNA ของ F150 ตัวอเมริกานะครับมาใช้บ้านเรานะจะเป็นสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับผม ตรงโลโก้เนี่ยเรามีกล้องถอยให้แล้วนะครับผมเวลาใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพจริงที่หน้าจอคอนโซลเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ภายในของรุ่น XLT 2022 นะครับยังเป็นเบาะไวนิลอยู่นะ แต่ว่ามีแอร์ตอนหลังให้แล้วนะครับผมแล้วก็มีช่อง power outlet ด้านหลังนะครับก็แปลงเป็นหัว ที่จุดบุหรี่นะครับแปลงเป็นหัว USB เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้แอร์ตอนหลังนะครับก็ต้องซื้อตัว XLT ขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้แอร์ตอนหลังนะห้องโดยสารดูใหญ่ขึ้นนะครับด้านหลังเพราะว่าหน้าไปหลังและซ้ายไปขวาเนี่ยรถเราใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ขาพื้นที่หัวพื้นที่เข่าจะเหลือเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ พวงมาลัยของเรานะครับเป็นไฟฟ้า 100% นะครับผมของเราเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้า 100% ไม่มีอ่างน้ำมัน power นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีการ maintenance พวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีระบบชดเชยการส่ายด้วยนะครับผม ที่รถยุโรปเขาเรียกว่าระบบ pull diff นะครับตัวนี้เวลาเหยียบหินเหยียบกรวดเหยียบก้อนอิฐแบบนี้นะครับผมพวงมาลัยจะไม่สะท้านถึงมือเราด้วยนะครับผม แล้วก็ ระบบควบคุมพวงมาลัยเนี่ยมีครบเลยตัว XLT ตัวนี้มี ระบบ Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วคงที่นะครับผมตัวนี้เวลาขับไกลๆเนี่ยก็จะลดการเมื่อยล้าด้วยนะครับผม แล้วก็กระจกด้านข้างนะครับปรับด้านนี้หมดเลยนะแล้วก็มือประตูเปิดนะครับผมจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะจากแต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะ ก็วัสดุดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผม แล้วก็แอร์เนี่ยเราปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับผมตอนนี้เป็นไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับแล้วก็ตัว A เนี่ยเป็นไฟออโต้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นไฟ manual แล้วก็สามารถหมุนเล่นได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว dimming เรือนไมล์เบาได้เข้มได้นะครับผมแล้วก็ถ้ารถเรายกสูงขึ้นนะครับเราก็สามารถปรับไฟหน้าได้ด้วยนะครับผม พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงยุบเข้ายืดออกได้นะครับผมมีปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม พวงมาลัยสีก้านหุ้มหนังแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้6 speed นะครับผมสามารถเล่นเกียร์ manual ได้ที่หัวเกียร์ด้วยนะเลื่อนมาที่ตัว M นะครับผม มีระบบ traction control ป้องกันล้อหมุนฟรีระบบ ESP นะครับป้องกันรถส่ายนะครับผมแล้วก็ ROM ลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับผมมีให้ครบมากๆเลยนะครับราคา 934,000 Airbag มีให้ถึง 6 จุดเลยนะครับคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับผม มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับนะครับผมและถ้าไม่รองรับก็มีช่อง power outlet ด้านบนรอให้แล้วนะครับทั้ง iPhone ทั้ง Android เลยนะ ครบมากๆเลยนะครับผม แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอ 10 นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะครับ พอโหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass และล็อกอินเลขคัสซีของเราลงไปนะครับผมตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็สั่งดับเครื่องได้นะครับจากระยะไกลได้ด้วยนะ แอร์เป็นอิสระนะครับแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับพร้อมกับฮีเตอร์นะ Ranger XLT เราไม่หนาวแล้วนะครับผมเรามีฮีเตอร์ด้วยนะครับปรับได้นะครับอุณหภูมินะครับผม ทีนี้ลูกค้าไม่ต้องบ่นว่าหนาวแล้วนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงถ้าเป็น manual นะครับลูกค้าต้องตัดเองนะ ถ้าจะเป็นออโต้ต้องไปอยู่ที่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ไฟข้างในโดยสารเป็น warm ก็โอเคนะครับ ช่องเก็บแว่นเรียบร้อยนะครับผม คร่าวๆนะครับประมาณนี้ ตัว XLT Auto ของเรานะครับ 934,000 บาทนะครับผม ชุดแต่ง ก็จะมีบางส่วนที่ต้องเพิ่มนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะเราสามารถแถมได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าผมจะแนะนำนะตัวนี้ใส่ล้อ เป็นยาง 33 นะครับยกสูง 2 นิ้วเนี่ยสวยเลยนะตัวนี้นะครับผม โอเคสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Ford นะครับหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยก็ได้นะครับผมเบียร์ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมใครที่อยากได้โปรโมชั่นหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเบียร์อีกต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับผม ไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ